โอเค สวัสดีครับ ผม YuriStarHunter ครับผม วันนี้ก็เรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Pokemon Brick Bronze ครับผม ก่อนที่เราจะไปที่ลีกครับผม ผมขอเคลียร์อะไรบางอย่างครับผม พอดีผมไม่ได้ไปเส้นทางนี้ครับผม ส่วนเรื่องเสียง มีนะครับ แต่คลิปที่แล้วแม่งไม่มีเสียงทำเสียงหาย <laughs> ขอโทษ คนดูเลยงอนเลยเนี่ย โอเค ว่าแต่ได้ TM อะไรเนี่ย แล้วก็ปรับไอ้นี้ด้วยนะครับผมโอเค หวังว่าจะไม่ลืมอะไรแล้วนะ นี่เป็น2 part สุดท้ายครับผม ได้ท่าฟ้าครับผม จะแรงขึ้นกับเมกานะครับ เมกาเชลูทาริส เมกาโบมันด้าครับผม เฮ้ยไอ ไคลอสด้วยครับผม สามารถใช้ท่าฟ้าสาได้ครับ เราไม่เสียเวลาแล้ว เราต้องรีบปิดงานให้ เร็วที่สุดเท่าที่จะปิดได้ครับผม มา ทุกอย่างเราก็เคลียร์หมดแล้วแหละนะครับ เสียงก็โอเค ไม่น่าจะมีผิดพลาดประการใดละ ก็น่าจะเป็น เข้าประตูลีก แล้วก็เข้ามาในลีกเลยนะครับผม เราจะตัด part แยกนะครับผม เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปนะครับ มา ข้ามไอ้สะพานนี้ไปครับผม จริงๆจะใช้ Surf ก็ได้นะ แต่ว่าอย่างนี้ดีกว่าครับ ขี้เกียจใช้ Repel เปลือง Repel ก็ใกล้จะหมดแล้วแหละ เพราะว่าสตังค์ผมก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันนะผม เพราะว่า เราก็ซื้อยาซื้ออะไรนั่นแหละนะครับผม ซื้อท่าด้วยครับผม เพราะว่า ต้องซื้อ skill มาใช้นะผม เราไปประตูนี้เลยแล้วครับผม พอชนะไอ้ทั้ง8ยิมมันก็จะไอ้คนเฝ้าก็จะหายครับผม นี่มาถึงแล้ว เสียงเพลงนี่น่าจะไม่ลิขสิทธิ์นะ ผมคงไม่ตัดออกหรอกนะ ถ้ามันไม่โดนจริงอ่ะ ก็ ใส่ไปเลยครับผม ทั้งนั้นอย่างนี้ นะครับผม ส่วนเซตนะผม ใช้เซตนี้ครับผม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือ บันกีฬาครับผม ใส่ไอซ์พันมาครับผม ใส่มาแล้วครับผม เอโรเอโดใส่ไนท์สแลชครับผม ไว้ตีพลังจิต นิโดคิงครับผม เล่นสาย special ครับผม เพนกวินนะครับผม ไอตัวนี้ผมไม่ได้ใส่ Psychic มาแต่ก็ไม่เป็นไร เอา2ท่านี่แหละ ชิโรทาริสนะครับผม ใส่ Hyper Voice เป็นที่เรียบร้อยครับผม แล้วก็ใส่ Custom Guard ด้วยนะผม เผื่อเจอกายภาพแรงๆ มา เรามาซื้อของครั้งสุดท้ายครับผม ก็คือถ้าซื้อของไปก็ไม่น่าจะ เหลือแล้วนะผม ยาเยอะก็โอ้โห ใกล้ใกล้จะหมดแล้วนะผม ผมต้องตัดสินใจก่อนว่าผมจะฟาร์มหรือว่าผมจะ ดูสภาพตังค์สิมันน่าไหม จริงๆผมจะไปทั้งนั้นอย่างนี้เลยก็ได้นะแต่ว่า โอเค ประมาณนี้นะผม ไปวิ่งไปเลยครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำเทรนเนอร์นะครับผม เทรนเนอร์ที่อยู่ตามทางว่าเขาใช้โปเกมอนธาตุอะไรครับผมเป็นคนๆนะครับมันจะใช้เป็นธาตุเลยครับผมธาตุนั้นๆเลยครับผม มา โอเค เราจะเริ่มจากคนคนนี้ก่อนไอชาวเขานะผมไอคนเดินเขาจะใช้ธาตุหิน ใช้หินสู้ซ้ำไม่ได้ครับผมแต่ใช้ โปเกมอนที่มี EV ป้องกันนะครับผม คนนี้น้องจอยครับผมให้ทั้งเลือดแล้วก็ให้ทั้ง H I EXP ครับผม ให้ค่าเลือดนะครับมาฟาร์มได้นะผมแต่ผมไม่รู้ผมจะฟาร์มแล้วนะคนต่อไปคนนี้จะใช้ต่อสู้นะครับผม คนนี้ใช้ธาตุพิษ เดี๋ยวเซนี่ TM อะไร62เอ้ยคุ้นๆเดี๋ยวนะ คุ้นๆ เอาโคบติกว่ะ ในที่สุดครับได้เอาโคบติกแล้วก็มีใช้แล้วกูแต่กูลืมว่ะ ลืมของบางอย่างครับผมกลับไปก่อนนะผม โอเค อย่าลืมนะครับถ้าน้องจอยนี่คือฟาร์มได้ครับผม EXP ก็ค่อนข้างจะดีครับผมแต่ว่า มันมีข้อเสียนะผมก็คือมันเอา ปิปปี้มาด้วยครับผม เดี๋ยวนะ ไอคนนี้หนุ่มมันจะไม่สู้นะเฮ้ยเรามาสนุกกับโปเกมอน battle นะ อ้าวเฮ้ยชิบหาย ไอ้นี่มันไอคนนี้มันใช้ธาตุรวมครับผมไอคนนี้นะผม ชุดแม่งเหมือนพลเรือเอกฟูจิโทระเลย โอเคแล้วเราก็ เป็นแผลครับผม หาเรื่องใช้ยาแล้วกู ผมก็ไม่อยากจะใช้ยาเท่าไหร่ครับผมเพื่อที่จะสู้กับ จตุรเทพกับแชมเปี้ยนนะผมที่จะถึงตอนนี้นะครับต้องเก็บยาไว้ แต่เดี๋ยวผมตัดสินใจทีนึงว่าผมจะฟังกับน้องจอยเปล่านะ ต้องลองก่อนถ้าลองถ้าไม่ได้ก็ผมก็จะกลับมาฟาร์มเวลแล้วก็มาอัดใหม่นะครับ ไอคนนี้ใช้ธาตุแมลงครับผมแมลงล้วนนะผม ตรงนี้ไม่มี item นะครับ ผู้พันคนนี้ใช้ธาตุบินนะครับ ใช้ธาตุบิน คนนี้อดีตทีมคลิปมาเป็นเทรนเนอร์ครับผมตอนนี้ แม่งใส่ชุดริมสามเลยทีเดียวครับผมใส่หมายถึงริมสระทะเล ชุดสีฟ้าไงชุดสงกรานต์อะไรก็ว่าไปนะครับไอคนนี้จิตรกรนะผมเป็นใช้ทั้งพิษแล้วก็ normal ครับผม รีเปหมด รีเปหมด คนนี้เป็นเหมืองก่อสร้างใช้เหล็กนะผมเหล็กล้วนๆนะครับ คนนี้ธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำสองข้างหน้าคนนี้จะใช้น้ำแข็งครับผม สู้ซ้ำไม่ได้ครับผมคนนี้ใช้ดินนะครับ จะใช้ล็อกสแมัชผ่ามาก็ได้แต่ว่าไม่ต้องทำงานก็ได้ครับผม TM71 นะผมเป็นท่าอะไรเนี่ยดูซิ71 Stone Edge ซึ่งก็ไม่ใช้ครับผม สำหรับใครที่จะเล่นสายปลาหินนะครับสายฟรี Stone Edge ก็ช่วยคุณได้ครับผม แต่ขออันนี้ไม่มี item นะครับอย่าไปปีนนะครับผมคนนี้ใช้ Fairy นะครับ โปเกมอน Fairy ครับผมเดี๋ยว อู้ยา thank you teacher ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีของครับผมก็ข้ามไปครับผม คนนี้เราเจอในท่าเรือครับผมคนนี้ใช้ผีซึ่งตึงกว่า หัวหน้ายิมนะผมตึงกว่านะ ตึงกว่าหัวหน้ายิมนิดนึงแต่ก็สู้ได้ครับผม อันนี้เขาจะทิ้งจดหมายว่าขอให้คุณโชคดี อ๋อ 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 อันนี้แปลครับผม <laughs> อันนี้หัวหน้ายิมครับผม รูปปั้นหัวหน้ายิมทั้งหลายครับผม มันก็จะมีหน้าหัวหน้ายิมทั้งหลายครับผม หัวหน้ายิม7นี่คือมึงเป็นตัวละคร แก๊สใช่ไหมเนี่ยโอ้โหตายแล้ว เดี๋ยวก่อน เรามาสู้กันครั้งสุดท้ายกันเถอะ มึงถามกูสักคำนึงอ่ะเทสฮิวกูก่อน ฉันภูมิใจมากเลยนะเป็นอะไรที่เราทำประจนภัยด้วยกันอ่ะนะ แต่ว่าณตอนนี้ฉันจะกลับไปไม่ได้ละ โอ้โห มึงไม่ถามกูสักคำว่ากูอยากสู้เนี่ย กลับมาเถอะมาส่งกราเบียร์แล้วผม เอ้ยชิบหายลืมไป โอ้จบละ กาเบียมีความสามารถก็คือแซน มันคือถ้าได้ทรายแล้วมันจะนี่ไง มันก็จะ ทำอย่างนี้ไง <laughs> ทำไมผมเห็นมันอยู่ในหลุม โอเค ไม่น่าบัฟซ้ายศัตรูเลยอ่ะ ชิรุทลิสมา ผมก็ไม่ได้จะอยากจะใช้มันด้วยนะชิรุทลิส เอาเถอะ ตอนนี้เราไปบัฟทรายให้กาเบียเรียบร้อยแล้วโอ้รู้เท่าไม่ถึงการขอโทษด้วยนะครับคัตตอนกาดเลยแล้วกัน มา ดิก เอาอีกแยะ ดิกมันเข้าไป กูก็บัฟเรื่อยๆอ่ะ หวังว่ามันจะตีนั่นไง โอเค โอ้โหไม่โดน เนี่ยเป็นผลของทรายนะครับก็คือถ้าได้ทรายไปมันจะหลบหลีกเพิ่มนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะสู้กับใครนะผมต้องระวังเขามีกาเบียสด้วยครับผม หรือว่าถ้าคุณอยากจะบัฟทรายให้กับกาเบียสใน Double Battle ก็โอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้ โอ้ยมันลดเดฟ ไปลาก่อนน้ำแข็งคูณ4ครับเรียบร้อยสะโพกร้อง โบมันด้า เอาเป็นบันกิลาละกันซูโดก็ต้อง vs ซูโดครับผม ไม่เป็นไรต่อให้มึงขู่หมัดกูก็คูณ4เหมือนกันแหละ เปิดซ้ายอีกอ่ะ เปิดแล้วเปิดอีก บินโอ้โหไอชิบหาย อ่ะไม่เป็นไร นะโดนซ้ายต่อครับผม มา มึงมา มึงลงมามึงก็ตุย โอเค มึงจะเหลือไว้ทำไมวะเนี่ย อ่ะหินถล่มไป เผื่อมันบินอ่ะไม่บินมันขู่ครับผม เรียบร้อยแตก2ละ94แล้วตอนนี้ มังกรขวานเจอนิโดคิงครับผม จริงๆอ่ะนิโดคิง IV 3S ตรงค่าโจมตีครับผมแต่ผมอยากจะเล่นเวทครับผมเพื่อความสะใจสำหรับส่วนตัวผมนะ ถ้ามันไปขัดใจอะไรก็ขอโทษล่วงหน้านะครับขอโทษนะครับ ย้ำขอโทษนะครับผมไม่ได้เล่นกายภาพนิโดคิงครับผมจะเล่นเวทโอเคเนาะ ผมขอโทษแล้วนะหวังว่ามึงจะไม่แบบ รู้สึกขัดใจนะครับ มันจะมีคนขัดใจแล้วมาคอมเมนต์โชว์เก่งอะไรโชว์ นั่นแหละนะ ขอโทษนะขอโทษล่วงหน้าที่ต้องใช้เวทนะครับผม ซึ่งมันหลากหลายดีครับผม อันนี้คริมเก้นปะ คริมเก้น ไม่ต้อง ไม่แน่ใจว่าคริมเก้นมีแผ่นดินไหวหรือเปล่านะ จริงๆยังใช้เพนกวินก็ได้ เอาติดแข็งไม่ได้ไอ้นมเอาแม่ง superpower เห็นไหม มันจะต่อยเพนกวิน Sludge Bomb ไม่ต้องครับ จริงๆจะใช้ Sludge Bomb อะผมจะใช้แต่ว่าผมไม่เอาดีกว่า Sludge Bomb มันดูสายฟรีไปด้วย ไฟก่อนโอ้ เซมิซูโดนะไฟก้อน จริงๆอยากให้มันเป็นซูโดนะแต่ข้อมูลตามหลักวิทยาศาสตร์ของโปเกมอน ไอตัวนี้เป็น semi นะผม จารูราดอนไม่รู้ว่าจะเป็น semi ป่ะนะ ไอตัวมังกรเหล็ก gen 8อ่ะ แต่ตัวนี้ semi ก็โอเคนะผมก็ชอบเล่นไอตัวนี้ มา ชิโรเทริสแม่งใช้เหมือนกูเลย อย่าบอกนะว่าเมกาชิโรเทริสอ่ะ อย่านะไม่แปลงใช่ไหม อ่ะไอบีมเอาแม่งแปลงว่ะเฮ้ย พี่ครับเทสมันให้หินเมกาเราไม่ใช่หรอครับ ใช่ครับเขาให้หินเมกาสโตนให้เราครับแต่ที่เขามีอันนึงเขาไปขอเจอหลาดครับ ขอน้าเจอหลาดมา เอาติดแข่งไม่ได้ ดวงดีเนาะ ดวงคือ skill สำคัญอย่างหนึ่งครับว่าจะติดแข็งหรือไม่ติดครับผมแต่ก็ล้มจนได้ อ๋อ อ๋อ โอ้คุณชนะใช่อีกแล้วใช่แล้ว โอ้ฉันเริ่มมีความสุขนะที่จะเห็นนายไปปราบอีลิกโฟนะ เดี๋ยวฉันจะฮิวโปเกมอนให้นายนะเอามาสิ แล้วนายก็ไปที่ประตูนะนายจะกลับมาไม่ได้ เจ๊กน่าจะภูมิใจนะ โชคดีนะยูริ ได้เลยสิ่งที่เธอฮิวจะไม่สูญเปล่า ด้วยยาทั้งหมดที่มี ขออนุญาต save แล้วก็ขออนุญาตตัดจบก่อนนะครับ